Hi สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับช่อง Makeup by mymintni จ้า เป็นช่องเกี่ยวกับการแต่งหน้าแฟนตาซี แต่สำหรับวันนี้นะ เรามาแต่งหน้าเป็นลุคสายฝออย่างที่เพื่อนๆขอกันมาในคอมเมนต์นะจ๊ะ มินจะมาแต่งหน้าเป็นสายฝอสาวปาร์ตี้งานกลางคืน แต่สิ่งอันดับแรกในการแต่งหน้าของสายฝอคือคอนแทคเลนส์ คอนแทคเลนส์ของมิ้นนะ มิ้นวันนี้เลือกของ Lollipop จ้า สีของเพสต้าเป็นสีเทาจ้ะ สีเทาเป็นอรรถรสในการแต่งหน้าให้เป็นสายฝอมากยิ่งขึ้นนะจ๊ะค่ะแล้วเรามาแต่งหน้ากันเลย อันดับแรกเราต้องใส่คอนแทคเลนส์ค่ะเพื่อนๆ มินก็ใส่คอนแทคแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ดูสี สีจะไม่เทาจ้ะ จะดูแบบเป็นธรรมชาติมากเลย โอเค งั้นอันดับแรกเรามาเริ่มแต่งกันเลยดีกว่า มินได้บำรุงผิวแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะสำหรับ cleansing แบบว่าครีมบำรุงหน้า เดี๋ยวครั้งหน้ามินจะมาบอกอีกทีนะกัน เพราะวันนี้เราไม่ได้เน้นหน้างานผิวเราเน้นแน่นเป๊ะๆเรามาใช้รองพื้นของ d o r o m a นะจ๊ะเพื่อน โอเค เรามาลงกันเลย สีมันจะเป็นสีครีมครีมสีเข้มหน่อย ขยับก่อน โอเค ดูสี มันก็ใช้มาตลอดนะ มินว่ามันคุมมันไม่คุมมาหรอกแต่ว่า งานมันเนียนดี เรามาลงครีมให้ทั่วหน้าเลย โอเคจ้ะเพื่อนๆสำหรับเราลงรองพื้นจุดนั้นไปแล้ว เรามาใช้ ต่อไปเราจะมา contour กัน มีเลือกใช้ของ Lily Collie Silky Tour Contour Cream เป็นเนื้อครีมนะจ๊ะ หาซื้อได้ในตามตลาดนัดทั่วไป มันก็ใช้ได้มานานแล้วแล้วเราก็มา contour กันเลยว่าเราจะทำตรงไหน นะจ๊ะนะจ๊ะ โอเค มินจะใช้สีน้ำตาลเข้ม สีนี้นะ เห็นเพื่อนๆเห็นหางหูไหมสลดปากนะ มินจะตีกรอบหน้า นี่จ้ะ หลังจากนั้นตรง ขอบสีหัวแล้วก็หน้าผาก ไลท์เลยจ้ะ ต่อไปก็ตรงสันจมูก สายฝองานกลางคืนมันก็จะแน่นๆหน่อยอะนะ แต่งยังไง ฝอยังไงให้ได้ผู้กลับบ้านนะจ๊ะ ตามรูปหน้าของเพื่อนๆเลยนะจ๊ะ เพื่อนๆจะ contour แบบไหน อยากได้หน้าแบบเล็กหน่อย แบบนี้ก็จะไล่ตรงนี้ ให้ตามันดูเขียวขึ้น โอเค ต่อไปเราก็ จะเพิ่มความสว่างของใบหน้านะจ๊ะ มิ้นจะใช้เบอร์สว่างหน่อย ตัวนี้ ลงใต้ตา กระหนกแก้ม ให้หน้ามันดูสว่างขึ้น แล้วก็หน้าผาก เห็นไหมการไล่หน้าของมิ้น โอเคเราก็มาลงรองพื้นกับ contour แล้วเรียบร้อยนะจ๊ะเพื่อนๆจะสังเกตไหมว่า มันจะดู drop ลงมา มินจะเน้นแบบผิวแทนๆสีน้ำตาลหน่อยโอเค ต่อไปแป้งพับมินใช้ของปูเต้เบอร์2นะจ๊ะแป้งพับเป็นตำนานมินชอบมาก มินแต่งหน้ามาหลายๆคนมินก็เลือกใช้แต่แป้งปูเต้นะราคาอยู่ที่ประมาณตอนนี้อยู่ประมาณ 60-70 บาทในเซเว่นนะ มันดีมากมันคุ้มมันเลิศมันเนียนแป้งในตำนานของสาวประเภท2หรือพี่ๆทุกคนกับ ช่างแต่งหน้าคนอื่นก็จะรู้ดีว่าแป้งปูเต้เนี่ย อันดับหนึ่งเหมือนกัน มันจะใช้เบอร์2หน่อยโอเคลงไปทั่วหน้าเลยกดกดกด สีก็จะเป็นสีว้าว เมื่อนตก แตก โอเคไม่เป็นไร ลงไปเลยจ้ะลงไปทั่วหน้า มินจะแต่งหน้าของมินนะมินจะไม่ลงรองยังไม่ลงคอมินจะไว้ลงตอนจบ เพราะมินไม่อยากให้มันเลอะผมมินนะ เดี๋ยวพวกเราก็มาทำผมอีกทีหนึ่งกัน เพื่อนๆก็กดเสร็จใช่ไหมถ้าให้มันง่ายๆแบบว่าแป้งมันฟุ้งๆอ่ะเลือกใช้แป้งปัดแป้ง ถ้าใครอยากได้แป้งแบบไม่ให้มันหนานะเพื่อนๆใช้แป้งมินแนะนำใช้แป้ง มันจะบางเบากว่าใช้พับ โอเคหลังจากนั้นเรามินก็จะมาใช้โปเต้เบอร์ขาวเบอร์1ให้มันดูขาวขึ้นหน่อย โดยการที่ว่าลงใต้ตา เพื่อนๆสังเกตนะว่ามินจะเน้นให้จุด หน้าสว่างก็คือมีโหนกแก้ม สันจมูกหน้าผากและปลายคางนะ ผู้หญิงสายฝออ่ะเขาจะเน้นกรอบหน้ากัน ยิ่งหน้าชัดเจนคือมันจะฝอมาก โอเคฝอยังไงให้ได้ผู้กลับบ้านนะจ๊ะ ฝอไงวะ ฝอไงผู้กลับบ้าน ถ้าฝอแบบแล้วยืนอยู่ กลางผู้ชายยืนเป็นแม่พระก็ไม่ได้ผู้กลับบ้านนะมินว่า เราต้องราด เราแต่งหน้าไปแบบว่า หมดกับค่าเครื่องสำอางไปหลายบาทเราต้องให้ได้ผู้กลับบ้าน จริงไหมเพื่อนๆ โอเค อ่ะเพื่อนๆดู เนียนมาก เห็นไหมเนียนมากๆ ปูเต้นเลิศสำหรับมิ้นเลยนะมิ้นว่ามันเลิศนางเลิศมาก นางคุมมันได้ดีมาก โอเค ต่อไปเราก็มาใช้แป้งฝุ่นของเรน ของอะไรกันไม่รู้อ่านไม่ออก ฉันอ่านไม่ออกนะเธอ โอเค มินจะลงแป้งฝุ่นไว้ช่วงใต้ตานะกัดตรงนี้เพื่อที่ว่าไม่ให้มาคาร่าในตอนที่เรา แต่งหน้าเลอะแล้วทำให้มันชัดขึ้นนะจ๊ะ เพื่อนเห็นไหมโอเคเรามาปัดกันก่อนดีกว่า แป้งตัวนี้มันจะมีความ วุ้งวิ้งวุ้งวิ้งหน่อยๆแต่ก็โอเคนะ เป็นแป้งฝุ่นที่โอเคเลยแหละ เพื่อนๆจะดูว่ามันหนานะ แต่ว่ามินอยากได้แบบว่างานแบบ แน่นๆ สาวปาร์ตี้งานกลางคืน อยู่ที่กลางคืนเราต้องหน้าเด่นมาก่อน อยู่หลักสี่นครนายกต้องเห็นหน้าเรา เห็นไหมว่าแป้งมันจะมีความแบบว่า shimmer หน่อยๆ วิงวิงหน้ามันจะดูเงาๆสำหรับ EP หน้าเดี๋ยวมินจะมาแต่งหน้าในงานใช้เกี่ยวกับงานผิวดีกว่า วันนี้แต่เราลงแน่นๆไปก่อน โอเค โอเคค่ะเพื่อนๆ หลังจากที่ เราลงพื้นลงแป้งเสร็จ เราจะเซตด้วยแป้งฝุ่นเบเราจะมาเซตแป้งด้วยการใช้แป้งของ Baby Mine จ้า เพื่อนๆใส่ไปเลย <coughs> เซตไปเลยนะจ๊ะ มันจะแบบว่าแป้ง Baby Mine อ่ะ มันจะเซตความมันได้ดีมาก โอเค หลังจากนี้เราก็จะมาเขียนคิ้วกัน เขียนคิ้ว เขียนคิ้ว โอ๊ยปวดขาจัง โอเค มินจะใช้ดินสอของตัวนี้นะจ๊ะ ถ้าเนี่ยเพื่อนๆซื้อมาใช่ไหม หลังจากที่เราลอกเสร็จเนี่ย มันจะ เป็นสี่เหลี่ยมๆ เพื่อนๆใช้ ใบมีดโกนหรือว่าไอเนี่ย คัตเตอร์นะกรีดให้เป็นสามเหลี่ยมมันจะเขียนง่ายขึ้น เดี๋ยวมินกรีดให้ดู นี่ ปลายฉลับเป็นสามเหลี่ยม เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม โอเค เรามาเขียนคิ้วกันเลย ฝอของเราจะเป็นสาวคิ้วโกร่งจ้า เพื่อนๆดูนะ มินจะเขียนโค้งก่อนอันดับแรก โก่งไว้ก่อน ที่มาของคำว่าสะพานพระราม 5นะจ๊ะ โอเค หลังจากนั้นเราก็ระบายให้เต็มคิ้วเลย ถ้ามีเสียงหลุดลอดอะไรมา มินต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะ อีสามีนี้เขานั่งเล่นเกมอยู่ข้างๆ เป็นไง สองฝั่งนะจ๊ะ เพื่อนๆสำหรับ เราก็เขียนคิ้วเสร็จแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากเก็บรายละเอียดนิดให้มันแบบ คิ้วชัดขึ้นเพื่อนๆใช้คอนซีลเลอร์เก็บขอบ แต่ว่ามิ้นเขียนโอเคแล้ว นี่ไงคิ้วโอเคสำหรับเราเขียนคิ้วเสร็จแล้วนะเพื่อนๆเราก็จะมาบล็อกตากัน บล็อกตาของมิ้น มิ้นจะใช้ อายแชโดว์ของซีเวนานะจ๊ะ ซีเวนา ไม่เอาดีกว่า ใช้ palette นี้ดีกว่าของซีเวนาเหมือนกัน โอเคเพื่อนมิ้นขอเปลี่ยนเป็น Lily Collie Face Contour Shimmer Highlight นะจ๊ะ ตัวนี้ หาได้ในตามตลาดนัดเหมือนกันใช้โอเคอยู่ มิ้นจะใช้ สีนวลครีมนะจ๊ะ ไม่มี shimmer เมื่อกี้มิ้นหยิบผิดมิ้นจะ blend ทั้งหมดทั่วใต้ตาเลย ทั้งตาเลย โอเค ไม่แน่นไม่แน่น อ๋อแน่นแน่น โอเคเพื่อนๆ มิ้นจะใช้ กอเทปใส่ในการ แปะด้านหลังให้อายแชโดว์ของมิ้นดูเขียวขึ้น หางตานะจ๊ะให้มันดูเฉียวขึ้น โอเค เรามาบล็อกตากันเลยดีกว่า สีน้ำตาลเข้มจ้ะเพื่อนๆ ในการสร้างตาบล็อกตาเป็นตาให้เป็นสองชั้น เราลงแล้วใช่ไหมเพื่อนๆก็จะใช้แปรงหัวฟุ้งๆหน่อย ในการเบนให้มันฟุ้งๆเลยเพื่อนๆ นี่คือการสร้างกระบอกตาของมิ้น เห็นไหมเพื่อนๆ โอเค เพื่อนเห็นไหมจ๊ะ ต่อไป เพื่อนๆพยายามเบนให้มันฟุ้งๆก่อนนะ มิ้นจะใช้สีน้ำตาลอ่อนเป็นสีตัวนี้ น้ำตาลอ่อนตัวนี้ เบนจ้ะ มันจะดูแน่นๆหน่อยนะจ๊ะเพื่อนๆ เบนเลย เบนให้มันฟุ้งๆนะคะเพื่อนๆ โอเค หลังจากนั้นมินก็จะใช้ <coughs> สีนี้จ้ะ สีทองทอง เบนตรงโหนกคิ้ว ให้มันเป็นสีทองน้ำตาล สายฝองานกลางคืนก็จะแน่นๆหน่อยนะเพื่อนๆ เห็นไหมน้ำตาลหน่อย โอเคเพื่อนๆหลังจากที่เรากรีดอายไลเนอร์เสร็จแล้วเป็นไง เราจะมากรีดใต้ตากันมินจะใช้เป็นดินสอแขกนะ เห็นไหมดินสอแขกทำไมมินเลือกใช้ตัวนี้เพราะว่ามัน ตำนานจริงๆ โอเค เขียนแค่หางตา เราจะมาลง ใต้ตาหน่อย ใช้สีน้ำตาลเข้มเหมือนเดิมของซีเวนาตัวนี้นะ ตัวนี้ ทาใต้ตาไป ตอนมิ้นอยู่พัดพงอ่ะมิ้นก็ทำงานนะทำงานบาร์ฝรั่ง มิ้นก็แต่งงานทุกวัน เห็นไหม แล้วเราก็เบน สีอ่อนมาเลย เห็นไหม เบนใช้แป้งเบน โอเคหลังจากนั้นเรามาจะมาติดขนตากันนะจ๊ะมิ้นใช้มาคาร่า ของตัวเนี้ย ประมาณ50 บาท มันโอเคมากโอเคมากๆปัดมาคาร่า เวลาปัดมาคาร่าเพื่อนๆอยากให้มาคาร่าดูแบบว่าเต็มเส้นนะเพื่อนๆจุ่มขึ้นมาใช่ไหมเพื่อนๆขยี้ลง แล้วก็ดึงขึ้น ขยี้แล้วดึงขึ้น เห็นไหม ปัดไปนิดหน่อยพอเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาลงแล้วติดขนตา ขยี้แล้วก็ดึงขึ้นขยี้แล้วดึงขึ้นเห็นไหม โอเค หลังจากที่เราปัดมาคาร่าเสร็จเรามาติดขนตากัน มินจะใช้ขนตาแบบว่าฟุ้งๆหน่อยนะ ขนตามินก็ อุ๊ย ไม่มีอะไรมาก มิ้นไปซื้อขนตากล่องเนี้ยมาบางๆเห็นไหม แล้วมิ้นก็เอามาประกบกัน ประกบกันประมาณ5คู่ มันจะได้แบบฟุ้งๆ เพื่อนๆเห็นไหม ฟุ้งๆ โอเค เรามาต่อขนตากันเลย มิ้นก็ใช้กาว 20 บาท เหมือนเดิม เพื่อนๆสังเกต เครื่องสำอางมินนะ มินจะใช้เครื่องสำอางแบบว่าแบรนด์ตลาดนัดมากกว่า จะไม่ใช้ยี่ห้อแพงๆ แต่เพื่อนๆมีตัวไหนหรือใช้ตัวไหนก็ได้หมดเลยนะ เรามาติดขนตากัน โอเคจ้ะเพื่อนๆหลังจากที่มินติดขนตาแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ แน่นไหม มินก็ปัดมาคาร่าใต้ตาแล้วเรียบร้อย ดูความบล็อกตาของเรานะ หลังจากนี้เราก็จะมาไฮไลท์จมูกกัน โอเค มินใช้ต้นเหมือนเดิม จริงนะ มีตลับเดียวเนี่ย ใช้ได้หลายอย่างมาก ใช้ได้กับ ทั้งเป็น contour เป็น หลายๆอย่างอ่ะ ใช้ได้หมดเลย adapt เอา โด่งไปไหม ในการแต่งหน้าครั้งนี้นะจ๊ะ อยู่หลักสี่นครนายกต้องเห็นนะจ๊ะ ฟาดไปเลยฟาดไปเลย โอเค แล้วมินก็จะมา contour เพิ่มไปนะ หน้าตอบๆหน่อย มินจะเน้นให้หน้ามันดูชัดนะ โอเคแล้วก็จะมาปัดหน่อย หลังจากนั้นนะมินจะ ไฮไลท์ใช้ไฮไลท์เป็นตัวสี นี้นะจ๊ะ เป็นสี shimmer จะแบบว่าเงาเงาหน่อย ปัดลงไปเลยจ้ะ ฝอตามจริงอ่ะเขาไม่ปัดแก้มกันหรอกนะรู้ปะ เราลงไปก่อนให้หน้าเราเงามันจะดูสาวฝรั่งเป็นผู้หญิงผิวดี มินจะลงไปทั่วหน้าเลยนะ โอเค หลังจากนั้นมินก็จะมาใช้แป้งพับ กบหน่อย ไม่ให้มันโป๊ะเกิน แล้วเราก็มาลงคอกันเลยเพื่อนๆ เป็นไงเพื่อนๆดู ฝ่อไหมล่ะ เรามาไฮไลท์ สันดังนิดหน่อย ถ้าเพื่อนๆเห็นขอบปากมันยังไม่ชัดนะเพื่อนๆใช้ ตัวเดิม โอเค มันจะ ขอนะ มันจะต้องการให้มันแมทหน่อย เป็นไง เจอไปปะ
ได้เวลาแกะเพลงไม่เคย ผมแกะเพลงกัน เดี๋ยว
ตัว ดูมัน รู้ว่ามินแต่งหน้าอยู่มันก็ยังนั่งเล่นเกมพูด
เดี๋ยวผมมานะวันนี้ไม่ไหวแล้วนอนก่อน ง่วงใช่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมา
โอเค เราจะมาลง ข้างบนปาก อย่างนี้แหละโอเคละ เก็บรายละเอียด โอเคค่ะเพื่อนๆสำหรับวันนี้ ลุคสายฝอ เป็นไงบ้างจ้าเพื่อนๆเสร็จแล้วเรียบร้อยสำหรับลุคสายฝอ ฝอยังไงให้ได้ผู้ชายกลับบ้านฝอขาตั้งค่ะผู้ชายบางตั้ง เที่ยวกลางคืนลุคสายฝอให้ฝรั่งกลับบ้าน สวยไหมจ๊ะ เซ็กซี่ไหมจ๊ะ เที่ยวไหมคะ โอเคสำหรับวันนี้มินต้องไปแล้วนะเดี๋ยวมินถ่ายรูปเก็บรายละเอียดงานแล้วมินก็จะมาลงให้ดู ขอบคุณเพื่อนๆที่แสดงความคิดเห็นมานะจ๊ะให้มินแต่งหน้าลุคใส่ฝอให้ดู ก็ กดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้มินด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้มินในการแต่งหน้าครั้งต่อไปกดไลค์ให้มินด้วยนะ ติดตามมินนะแชร์ให้มินนะ <laughs> สำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบายอย่าลืมกดติดตามนะ ฝอไงผู้ชายกลับบ้าน ก็ฝอแบบนี้แหละแม่